สองความเข้าใจผิดเรื่อง IF ลดความอ้วนข้อแรกนะครับ IF ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ หลายคนมักจะถามผมแบบเยอะมากเลยนะครับ เป็นคอมเมนต์ที่คล้ายๆกันบอกว่า ทำแบบนี้ถูกไหมทำแบบนี้ผิดไหมผมบอกไม่มี IF ไม่มีสูตรตายตัวว่าถูกหรือผิด IF ต้องกินกี่ชั่วโมงคะ IF ต้องอดอาหารกี่ชั่วโมงคะ ไม่มีครับ จริงๆ IF มันแค่บอกเฉยๆว่าเราจะเริ่มกินกี่โมง แล้วก็หยุดกินกี่โมงนั้นก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่ตั้งใจจะกินหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วกินสามมื้อ ก็คือ IF ของเราครับ ถ้าใครบอกว่าอยากจะกินเที่ยงแล้วเลิกตอนสองทุ่มก็เป็น IF ของเราครับ สังเกตไหมครับว่า intermittent fasting หรือ IF เนี่ยไม่ได้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันมีสูตรตายตัวนะ บางคนบอกว่ากินวันละหนึ่งมื้อถูกไหม บางคนบอกกินวันละสองมื้อถูกไหม บางคนบอกกินวันละสามมื้อถูกไหม กินสี่มื้อกินห้ามื้อได้ไหมนะ ผมบอกว่าจริงๆกินเท่าไหร่ก็ได้ครับ เพราะผลสุดท้าย intermittent fasting ก็แค่กินช่วงหนึ่งและไม่กินช่วงหนึ่ง สมมุติเรากำหนดแล้วว่าเราจะกินหกโมงเช้าแล้วก็ถึงหกโมงเย็นเนี่ย โดยที่กินสามมื้อ intermittent fasting นี้จะถูกเรียกว่า IF สิบสองทับสิบสอง สิบสอง ตัวแรกคือกินหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นรวมกัน สิบสอง ชั่วโมง IF ตัวที่สอง คือช่วงที่เรา fasting หรือเราไม่กินอาหารที่มีพลังงาน ตั้งแต่หกโมงเย็นวนไปถึงหกโมงเช้าสังเกตไหมครับว่าคำว่า intermittent fasting มันกว้างมากเลยครับโหมีเยอะมากเลยบางคนกิน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน บางคนกิน สิบ ชั่วโมง บางคนกิน แปด ชั่วโมง บางคนกิน หก ชั่วโมง ถ้าเป็นน้องชายผมนะครับที่เป็นทีมงานคนหนึ่งนะจะทำ intermittent fasting ที่เรียกว่า สองทับยี่สิบสอง ก็คือเขาจะกินอาหารมื้อเดียวตอนประมาณหกโมงเย็นถึงสองทุ่มประมาณนี้นะครับเป็นเวลาที่เขากินคือหกโมงเย็นถึงสองทุ่มหรือบางทีเขากินหลังไลฟ์กินสองทุ่มถึงสี่ทุ่มแบบนี้เขาจะกินแค่สองชั่วโมงเท่านั้น แล้วตลอดทั้งวันเขาจะดื่มแค่ชากาแฟน้ำเปล่า น้ำสมุนไพรที่ไม่มีพลังงานดังนั้น เวลาที่เราฟังคำว่า fasting เนี่ยคำว่า fasting จริงๆก็แค่กินอะไรก็ได้ที่ไม่มีพลังงานดังนั้นอ่ะสมมุติว่าผมหยิบ Starbucks ขึ้นมา ถ้าใน Starbucks นี้เป็นกาแฟ กาแฟที่ผมกินได้คือกาแฟที่ไม่มีพลังงาน ดังนั้นไม่ใส่นม ไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่ Coffee Mate ไม่ใส่อะไรเติมเต็มก็คือเป็นกาแฟ ถ้าผมบอกว่าผมจะกินอะไรที่เป็น fasting แล้วไม่มีพลังงานอ่ะผมเปิดเข้ามาในนี้ เห็นไหมนี่เขย่า อันนี้คือน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็ไม่มีพลังงานกินได้นะครับ บางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะกิน fasting นะครับที่ไม่มีพลังงาน เอ๊ะถ้าอย่างนั้นฉันเอาดอกอัญชันมาต้มเป็นน้ำสีม่วงๆแล้วไม่ใส่อะไรเติมได้ไหม ได้น้ำสมุนไพรก็ถือว่าเป็นน้ำที่ไม่มีพลังงาน บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าฉันจะเปลี่ยนเป็นชาเขียว ชาอูหลง ชาจีน ชานู่นนี่ต่างๆนานา แต่ไม่ใส่อะไรเลยได้ไหม ได้เพราะชาไม่มีพลังงาน สังเกตไหมครับว่า อาหารที่เรากินช่วง fasting อ่ะแปลง่ายๆเลยคืออาหารที่ไม่มีพลังงาน ดังนั้นหมายความว่าการทำ intermittent fasting เนี่ย มันก็แค่กินช่วงหนึ่ง ช่วงที่กินคือกินอาหารอะไรก็ได้ในปริมาณที่ไม่ทำให้อ้วนขึ้นหรือทำให้ผอมลงเน้นนะครับ fasting คือกินอาหารที่ไม่มีพลังงาน ดังนั้นก็ต้องไปคิดดูว่าอะไรที่ไม่มีพลังงานรวมถึงยาด้วยนะครับ บางคนถามว่าจะกินยาได้ไหมผมบอกว่ายามีน้ำตาลไหมถ้ายาไม่มีน้ำตาลกินได้ เพราะยาบางประเภทอย่างเช่นบางคนกินยาเด็กเป็นไซรัปเนี่ยพวกนี้มันจะมีน้ำตาล บางคนกินยาที่เป็นน้ำแล้วมีน้ำตาลเขียนดูข้างขวดเลยอย่างเงี้ยก็ก็จะกินไม่ได้ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามันมีพลังงานดังนั้น ถ้ายาที่เรากินไม่มีพลังงาน ไม่มีน้ำตาลอยู่ก็กินได้ ข้อที่สองนะครับที่เป็นความเข้าใจผิดที่มีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับ มีคนบอกว่าทำไม IF ไม่ผอมลงทำไมทำ IF แล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นทำไมทำ IF แล้วนะครับแล้วไม่ได้ผลผมบอกว่า IF ไม่ใช่ การลดความอ้วนนะผมเน้นอีกขีดเส้นใต้หนาๆให้เพื่อนๆเลยนะครับ IF อย่างเดียวนะครับเน้นคำนี้ IF อย่างเดียวก็คือ IF only นะครับ ไม่ช่วยลดความอ้วน การทำ IF แต่ยังกินพิซซ่าเยอะๆตอนเย็น เราทำ IF แต่ยังกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็น เราทำ IF แต่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายคุมอาหารอย่างเดียว เราทำ IF แต่ว่านะครับยังแบบเออกินหลายๆมื้อ แล้วแถมกินขนมกินนู่นนี่จนพลังงานมันเกิน มันก็ไม่ได้ทำให้เราผอมลงอ่านะสังเกตนะครับว่า IF อย่างเดียวไม่ได้ช่วยลดความอ้วนนะครับ ดังนั้น IF สูตรหมอทีมที่ที่พูดในคอร์สออนไลน์นะที่ผมทำไว้เนี่ย เป็น IF ที่ต้องรวมกับการลดพลังงานจากอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลด้วยดังนั้น IF สูตรหมอทีมเนี่ยเน้นสุขภาพดีไปพร้อมกับการที่ลดความอ้วนแต่อย่างที่บอกครับ IF อย่างเดียวไม่ลดความอ้วนนะครับ ดังนั้นทุกคนถ้าใครอยากทำ IF ไม่ว่าจะฟังจากที่ไหนก็ตามหรือฟังจากผมไปก็ตามอย่าลืมครับ IF ต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นด้วย ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ ถึงจะสามารถเป็น IF ที่ลดความอ้วนได้แบบถาวร ไม่งั้นเราจะทำ IF แบบแบบเฮ้ยทำไปเดือนหนึ่งเสียเวลาไปเดือนหนึ่งปรากฏว่านะครับไม่ผอมลงนะแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้น IF สำหรับลดความอ้วนนะครับ ไม่ว่าเราจะลดความอ้วนด้วยวิธีใดก็ตาม ถ้าระหว่างที่เราออกกำลังกาย เราได้รับโปรตีนจากอาหารไปนะครับโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อแบบนี้ กล้ามเนื้อที่แขนใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อที่ต้นขาใหญ่ขึ้น เราทำสควอตกล้ามเนื้อสะโพกใหญ่ขึ้น มันก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ครับ ดังนั้นผมจึงบอกเสมอว่า เวลาลดความอ้วน ห้าม ชั่งน้ำหนักจำไว้นะครับขีดเส้นได้เลยนะครับใน YouTube กับ Facebook พิมพ์คำนี้เลยว่าห้ามชั่งน้ำหนัก เพราะเวลาที่เราชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บคำถามที่ที่จะเกิดขึ้นในใจก็คือ แล้วถ้าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นล่ะ อะไรเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อหรือไขมัน เวลาเราชั่งน้ำหนักปุ๊บน้ำหนักคงที่ เอ้า น้ำหนักคงที่เป็นไปได้ไหมที่กล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นไปพร้อมกับไขมันที่ลดลงสวนทางกันทำให้น้ำหนักเท่าเดิม เวลาเราชั่งน้ำหนักถ้าน้ำหนักลดลงเฮ้ยเราก็คิดในใจกระดูกฉันพรุนหรือเปล่ากล้ามเนื้อฉันฝ่อหรือเปล่าหรือไขมันฉันหายไปอย่างเดียวนะครับซึ่งมีงานวิจัยบอกแล้วว่าเวลาที่เราลดความอ้วนโดยการชั่งน้ำหนักอย่างเดียวสิบกิโลกรัมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกล้ามเนื้อที่หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไขมันที่หายไปดังนั้นบางคนเนี่ย ลดความอ้วนแล้วโยโย่ได้ง่ายมากเลยเพราะว่าพยายามไปโฟกัสที่น้ำหนักพอน้ำหนักลงสิบโลโคตรดีใจบางคนบอกโคตรดีใจปรากฏว่ากล้ามเนื้อฝ่อกระดูกพรุนไปพร้อมกับไขมันที่ลดลงผลสุดท้ายสักพักหนึ่งไม่นานกลับมาอ้วนเท่าเดิมเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อที่เราเห็นอยู่นะครับมันช่วยในการเขาเรียกว่า นำพลังงานไปใช้ผมยกตัวอย่างถ้าผมเป็นคนกล้ามเล็กผมอาจจะยกปากกาได้แค่แท่งเดียวแต่ถ้าผมกล้ามใหญ่ขึ้นผมจะยกปากกาได้สองด้ามซึ่งใช้พลังงานมากกว่าดังนั้นหมายความว่ากล้ามเนื้อของผู้หญิงที่ควรจะต้องมีก็คือกล้ามเนื้อแผ่นหลังเพื่อเวลา ยืนหรือนั่งจะได้เป็นแบบผมก็คือดูแล้วแบบอกผายไหล่ผึ่งกล้ามเนื้อผู้หญิงที่มีได้คือสะโพกกับต้นขาเพราะว่าเวลาสะโพกมันผายออกมานะครับมันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อกลมๆแล้วทำให้ใส่กางเกงยีนแล้วสวยแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นใครที่คิดว่าโหกล้ามเนื้อมีแล้วมันจะดูแบบล่ำไม่นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนไหนต่างหากนะครับอันนี้สำคัญกว่านะครับแล้วน้ำหนักก็ไม่จำเป็นนะครับผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่ภาคอีสานครับไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตจากลูกศิษย์คนนี้ลูกศิษย์คนนี้นะครับเขาหุ่นเป็นนาฬิกาทรายเลยนะครับคือข้างบนเนี่ย นะครับ กว้างนะครับแล้วลงมาตรงเอวเนี่ยแคบแล้วก็ออกสะโพกเนี่ย นะครับกว้างผมถามเขาว่าเขาทำยังไงให้หุ่นเป็นแบบนั้นเขาบอกเขาเล่น weight training ไปพร้อมกับ cardio บางส่วนนะครับเพื่อ lean ไขมันไปพร้อมกับการสร้างกล้ามเนื้อผมถามว่าตอนที่ผอมลงน้ำหนักเพิ่มหรือลงเขาบอกว่าลูกศิษย์ผมพูดเลยนะ ตอนที่เขาผอมลงหุ่นเป็นรูปนาฬิกาทรายน้ำหนักเขาเพิ่มไปอย่างน้อยเจ็ดกิโลกรัมสังเกตไหมครับว่าคนที่ผอมลงแต่น้ำหนักขึ้นเจ็ดกิโลกรัมเป็นได้ครับเพราะว่าเขาตั้งใจสร้างกล้ามเนื้อให้ shape ด้านบนใหญ่ เอวคอดแล้วก็สะโพกผายออกสังเกตไหมครับว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะจะรู้เลยว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องชั่งน้ำหนักเลยวัดสัดส่วนวัดความหนาของชั้นไขมันแบบนี้นะถ้าใครไขมันบางแบบผมแบบนี้ก็ก็จะรู้เลยว่า จะไม่มีอะไรหย่อนข้างล่างสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราไม่มีไขมันตรงนี้ มันไม่มีทางย้วยครับเมื่อมันไม่มีไขมันมันจะไปย้วยตรงไหนถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าเราออกกำลังกายไม่ต้องกล้ามใหญ่ก็ได้ครับผู้หญิงครับแค่ทำให้มวลกล้ามเนื้อกระชับแล้วลดไขมันใต้ผิวหนังลงดังนั้นสิ่งที่เราอยากได้คือวัดรอบต้นแขนวัดรอบเอววัดรอบต้นขาหรือวัดรอบสะโพกด้วยเสร็จปุ๊บวัดความหนาของชั้นไขมันในทั้งสามหรือสี่ตำแหน่งนี้มันจะช่วยเราได้ เยอะมากๆเลยนะครับมันจะช่วยได้เยอะมากแล้วมันจะช่วยให้เราประหยัดมากด้วยเราไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมเราก็ผอมได้แต่ไม่ได้ห้ามกินนะเน้นคำนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมผมก็ไม่ได้กินอาหารเสริมลดความอ้วนนะครับเราก็สามารถลดความอ้วนได้แต่ถ้าเราจะกินอาหารเสริมเราก็ต้องมีมีคำถามในใจก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราจะกินอาหารเสริมเนี่ยเรากินเพราะอะไรอ๋อ ฉันทำงานอยู่กรุงเทพ ออกจากบ้านตีห้าไม่ค่อยได้กินอะไรเลย ตอนเช้าก็เลยกินเป็นเวย์โปรตีนหรือว่านมถั่วเหลืองที่เป็น shake อ่ะบางคนก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือบางคนนะครับ ลดความอ้วนโดยการที่นะครับ ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อด้วย ก็เลยต้องกินโปรตีนให้พอ พอกินโปรตีนไม่พอก็เลยเลือกเป็นคอลลาเจนอ่าเป็นคอลลาเจนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อเราต้องการกินสารอาหารให้เพียงพอเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เราก็กินโปรตีน เพราะว่ามันไปสร้างกล้ามเนื้อ แต่ข้าวแป้งน้ำตาลมันเป็นแค่พลังงาน มันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้น เราก็จะเน้นโปรตีน พอโปรตีนไม่พอโอเค เราอาจจะกินเวย์โปรตีนจากนม เวย์โปรตีนจากถั่วเหลือง หรือเราจะกินเป็นคอลลาเจนเพิ่มเติม แต่นั่นคือสิ่งที่เรากินไม่ได้จากมื้ออาหาร เนื่องจากเราอาจจะมีเร่งรีบ แต่ถ้าใครอยู่แบบผม ผมอยู่จังหวัดนครสวรรค์ เราไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ ดังนั้นผมแทบจะไม่ได้กินเวย์โปรตีนเลยนอกจากวันที่เดินทางหรือวันที่แบบยุ่งมากๆ ไม่มีเวลากินข้าวเลยนะสมมติด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เช่นจัดงานอีเวนต์ได้รับเชิญเป็น guest speaker นะครับไปพูดบรรยายพิเศษวันนั้นผมอาจจะไม่ค่อยได้กินอะไรโอเค ผมอาจจะกินเวย์โปรตีนบ้าง แต่สังเกตไหมครับว่าผมไม่ได้กินทุกวันนะครับผมเน้นแค่ว่าวันไหนที่เราขาดจากอาหารหลักสามมื้อ เราก็ค่อยเติมเข้าไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ อาหารเสริมที่ผมเน้นกินหลักๆเลยนะ เพราะว่าผมกลัวว่าผมอยู่นครสวรรค์เนี่ยแดดจะแรงมากเวลาจะไปไหนต้องขับรถใช่ไหมครับเราก็กลัวหน้าเราดำหน้าเราไม่ใสงั้นสิ่งที่ผมมักจะกินบ่อยๆ ก็มีแค่วิตามินซีกับวิตามิน บี เพื่อทำให้ผิวผมเนี่ยต่อต้านพวก รอยดำจากแสงแดดได้ก็เท่านั้นเองนะครับ กระตุ้นให้มีคอลลาเจนนะครับ ใครอยากดูที่ผมกินอยู่พี่สาวทำให้ก็พิมพ์วิตามินแล้วก็ไปดูแล้วกันนะ คนส่วนใหญ่คิดว่าพุงเนี่ยมันต้องยุบพร้อมกับส่วนอื่น ผมบอกไม่ใช่ ความเข้าใจผิดเรื่องพุงเนี่ยเรื่องแรกเลยคือพุงไม่จำเป็นต้องยุบพร้อมกับส่วนอื่น คน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่พุงยุบเป็นอย่างแรก ส่วนคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะพุงยุบเป็นอย่างสุดท้าย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นผลสุดท้ายการชั่งน้ำหนักนะครับมันจึงไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้ครับ ถ้าเราอยากจะดูว่าพุงยุบจริงไหม เราวัดความหนาของชั้นไขมันไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกเนี่ยของผมเนี่ยต้นแขนยุบก่อน สังเกตไหมครับ มันก็จะบางมากเลย แต่พอผลสุดท้ายเนี่ยต้นขาผมก็ยุบครับ แล้วพุงมายุบเป็นอย่างสุดท้าย ถามว่าตอนนี้ผมมีพุงไหม ไม่มีแล้วนะครับ แต่เนื่องจากพุงเนี่ยผมอ่ะมันยุบเป็นอย่างสุดท้าย ก็หมายความว่าพุงของผมเนี่ยมันยุบแน่นอน แต่มันต้องรอให้ส่วนอื่นยุบก่อน เนื่องจากเป็นอะไร หลายคนถามว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพันธุกรรมพันธุกรรมคนไหนก็ตามที่ไขมันที่พุงเข้าก่อน ไขมันส่วนนั้นจะออกเป็นอย่างสุดท้าย ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยไขมันเนี่ยถ้ามันเข้าส่วนพุงก่อนมันจะออกเป็นส่วนสุดท้ายลองไปสังเกตดูนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบแปลกมากเลยแล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะแปลกมากที่พุงมันเข้าก่อนนะไขมันมันเข้าที่พุงก่อนแต่มันดันออกเป็นอย่างสุดท้ายมันเป็นโอ้โหเป็นวิชาการที่แปลกมากเลยนะครับแล้วมันจริงด้วยนะครับลองไปสังเกตดูนะครับใครพุงยุบก่อนนะครับจะเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับใครเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บโอ้โห เราจะรู้เลยว่าอ๋อฉันไม่ต้องกังวล ผลสุดท้ายฉันผอมแน่นอน เราเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ผอมแน่นอนเลย ยังไงก็ผอม เราก็จะแค่ออกกำลังกายคุมอาหารแล้วค่อยๆปรับครับ มื้อไหนที่ไม่จำเป็น เราก็ค่อยๆลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับ บางคนถามว่าจำเป็นต้องทำ IF ไหมสำหรับลดความอ้วน มันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะการลดความอ้วนหลักๆ ก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ เวลาเดิมนะเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยเซตระบบการเผาผลาญแล้วไม่กลับไปโยโย่อีก อันที่สองคือการลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นนะแล้วก็กินสารอาหารเพียงพอโดยเฉพาะโปรตีนกินให้เพียงพอผักกินให้เพียงพอจะได้ไม่ไม่ท้องผูกนะครับเวลาเรากินผักเราจะได้วิตามินเกลือแร่อยู่แล้ว ดังนั้นกุศโลบายของผมในสูตรนั่งเฉยๆก็ผอมได้ IF สูตรหมอทีมหรือคีโตสูตรหมอหมอทีมก็ตาม เราต้องการกินโปรตีนให้พอ แล้วก็กินผักใบเขียวให้พอผลสุดท้ายเนี่ยกินโปรตีนกับผักใบเขียวพอปุ๊บร่างกายจะได้ทั้งโปรตีนวิตามินเกลือแร่อย่างเพียงพออยู่แล้วนะครับดังนั้นทำให้ร่างกายเนี่ยไม่โทรมนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใครติดตามผมมา สองถึงสาม ปีพอลดความอ้วนเสร็จปุ๊บทำไมแก้มไม่ค่อยหย่อนทำไมกล้ามเนื้อกระชับเพราะอะไรครับเพราะผมให้กินโปรตีนไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อพอเราซ่อมแซมกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันจะ มันจะแน่นมันจะกระชับ แล้วมันไม่เป็นต้องใหญ่ขึ้นนะครับใครที่คิดว่าเฮ้ยการออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อจะใหญ่ขึ้นไหมนะครับ มันจะใหญ่ขึ้นช่วงแรก เพราะว่ามันเป็นการ adaptation หรือเป็นการปรับตัว แต่หลังจากนั้นโอ้โหกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆ กระชับกระชับนะครับ จนผลสุดท้ายเนี่ยกล้ามเนื้อจะเล็กเลยนะครับ ใครเคยเจอผมเมื่อหนึ่งปีที่แล้วผมกล้ามเนื้อเล็กมากเลยนะ เพราะว่าผมออกกำลังกายแบบเดิมๆ แต่พอวันหนึ่งผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ให้สวยขึ้น ให้มันดูเต็มนะครับ เสื้อเต็มไหล่เต็มเห็นไหมครับ ตัวไหปลาร้าเต็มนะครับ ตรงอกเต็ม ผมก็ต้องไปออกกำลังกายแบบ weight training ซึ่งยกน้ำหนักหนักมากแล้ว ผมยกน้ำหนักทีหนึ่งนี่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโล เพื่อทำให้กล้ามใหญ่ขึ้น ดังนั้นคนปกติที่เป็นผู้หญิงนะครับที่ฟังผมอยู่นะครับ แล้วออกกำลังกายแบบ cardio นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่ขึ้นช่วง adaptation ช่วงแรก แล้วมันจะค่อยเล็กลงแล้วก็กระชับแน่นอน อันนี้การันตีได้เลยนะครับ เรื่องนี้นี่ทุกคนลองออกกำลังกายติดกันปี สอง ปีรับรองนะครับ กล้ามเนื้อกระชับหมดนะครับ ไม่มีใครกล้ามเนื้อใหญ่แน่นอนนะครับ นอกจากบางคนแบบไปฝืนออกอย่างเช่น วิ่งขึ้นเขา เดินขึ้นบันไดเนี่ยโอเค อันนี้อาจจะกล้ามใหญ่ขึ้นได้ แต่ว่าข้อดีก็ดีนะ ผู้หญิงเวลาสะโพกใหญ่เนี่ยมันก็จะสวยอยู่แล้ว รักทุกคนแล้วเจอกัน